ปากสั่นมือสั่นไปหมดแล้ว
หนาวมาก
ยอดเขากาเซียแล้วหนาวมาก
แบบโคตรสุดลูกหูลูกตา
กำลังรอจะเล่นหมา กลัวมาก สวัสดียามเช้าวันนี้เรากำลังจะไป Glacier3000 ซึ่งตื่นเช้ามาก กลัวจะตกรถไฟนะ เพราะว่ารถไฟจะมีไปไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ใช้เวลาเดินทางเกือบ3 ชั่วโมงด้วย แล้วเราก็ซื้อนี่มา อาหารเช้านะในคูปส์โอเคต่อไปเราจะไปรอรถไฟกัน เรากำลังจะไปดูนะคะ ว่าเราขึ้นรถไฟถูกหรือเปล่า ต้องไปบริก IR 90 มอนทรัค ไอก็นี่พี่โบถูกแล้ว
มาถึงเมืองไอเกิลเป็นที่เรียบร้อย ผู้คนดูเร่งรีบกัน บางคนก็น่าจะไปทำงาน หรือไปสถานีไหนต่อ แต่คนที่ถือพวกอุปกรณ์สกีมา เดาว่าจุดหมายปลายทางของเราก็น่าจะเป็นที่เดียวกัน ก็เลยไปยืนรอเกาะกลุ่มกับพวกเขาเอาไว้
ตอนนี้เราก็มารอรถกันอยู่เพื่อที่จะต่อรถไปที่กาสแตดรอบรถมันคือ9:30แต่ตอนนี้ เป็นเวลา9 โมงดังนั้นก็เราก็ยังจะมีเวลาในการแบบเดินชมเดินอะไรดูแบบบรรยากาศอะไรอย่างนี้อยู่
ตามรางรถไฟก็จะมีเศษหิมะที่เหมือนเพิ่งตกได้ไม่นานมานี้
แต่ที่นี่รถไฟอ่ะค่อนข้างขึ้นง่ายไม่ค่อยหลงมากไม่รู้ว่าเป็นเพราะเมืองเล็กๆหรือเปล่าแต่ถ้าเมืองใหญ่เช่นเจนีวาเนี่ยค่อนข้างแอบขึ้นยากความคิดของเราเมื่อกี้ใช่ไหมจริงๆเราสามารถลงมอนทรัคได้แล้วเราก็นั่งรถไฟต่อไปกัสแตดเลยแต่อันเนี้ยถ้ามันนั่งบัสทีเดียวไปอ่ะมันจะถึงเร็วกว่าดังนั้นเราก็เลยเลือกที่จะมาลงที่สถานีไอเกิลหรืออีเกิลหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเพื่อที่จะรอรถไฟต่อไปกัน ตอนนี้-2 องศาแค่นี้ก็คือแบบปากสั่นมือสั่นไปหมดแล้ว ถ้าบนเขาจะขนาดไหนคิดดู
หนาวมาก
นี่คือซากอารยธรรมหิมะตกจ้ะ ดู เราก็เข้ามานั่งพักในมิกรอสเพราะว่าหนาวมากระหว่างรอรถนะคะ นี่ก็จะเป็นที่ที่เรามานั่งรอ อุ่นมากค่ะ
หลังจากที่เรารอรถอยู่ประมาณเกือบชั่วโมง ในที่สุดเราก็ได้ขึ้นรถบัสมาแล้ว คนที่รอไปก็คือแน่นทั้งคันเลย นั่งไปสักพักเราก็ต้องมาเปลี่ยนสายเพื่อที่จะขึ้นเป็นรถไฟ อย่างที่เราบอกนี่ก็เป็นเหตุผลที่เราต้องรีบออกจากที่โรงแรมเร็ว ไม่อย่างนั้นกว่าจะถึงยอดเขาคงหมดไปเกือบครึ่งวันแน่ๆ เมืองเลสเปก็อย่างที่เห็นเลย
แบบ ไม่ใช่
นี่ขนาดเกือบ10 โมงแล้ว ก็ยังอึมครึม เงียบสงบ ยังไม่ค่อยเห็นผู้คนออกมาเดินขวักไขว่กันสักเท่าไหร่ มีแต่คนที่มารอแค่รถไฟเท่านั้น โอ้รถไฟที่จะพาเราไปเมืองต่อไปมาแล้ว โดยเราจะนั่งรถไฟยาวๆไปเลย ไปลงยังเมืองสุดสายที่มีชื่อว่า เดี๋ยวจะอินเสิร์ตเสียงเอาไว้ให้นะคะ เพราะว่าพูดยากมาก ชื่อเมือง
Les Diablerets.
ฟังชัดๆกันอีกรอบ
Les Diablerets.
เป็นชื่อเมืองภาษาฝรั่งเศสที่พูดยากจริงๆ
ขึ้นเลยพี่บอก
พอขึ้นมายังบนรถไฟ เราก็มาจับจองหาที่นั่ง ซึ่งเราเนี่ยก็จะไม่พลาดที่จะนั่งติดหน้าต่าง จะได้เห็นวิวทางไปอย่างชัดๆ
ได้เลย
นี่เลยเราก็เลือกนั่งตรงนี้ พร้อมไปแล้ว อยากจะบอกว่าเราต้องนั่งยาวๆแบบนี้จนสุดสาย แต่ก็ยังไม่ถึงนะ ต้องต่อรถบัสอีกต่อหนึ่ง
ตอนนี้ก็ขึ้นมาบน ที่เปลี่ยนรถไฟเรียบร้อยแล้วจ้า กำลังจะขึ้นไปวิวดีมากแบบเหมือนดีขึ้นเรื่อยๆ
Well, you looked me in the eyes and you said it, and your face can say it all, so I know you meant it. And if I lose my way, well, I know where to find you. Well, I know where to find you. Then I looked you in the eyes with the promise, lot brighter than the stars, I'll finish what I started. And if you lose your way, you'll know where to find me. In the dark of the night, follow the light, come back home. In the dark of the night, follow the light, come back home.
นั่งมาอยู่ตั้งหลายต่อในที่สุดก็ถึงแล้ว สถานีขึ้น cable car ที่จะต่อไปยังยอดเขา Glacier 3000 วิวระหว่างทางที่ว่าเสพมาอย่างจุใจแล้ว มาถึงที่นี่ก็ไม่แพ้กันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถสำหรับคนที่เอารถมาเอง แล้วยังมีแสงทองที่กระทบกับภูเขานั่นอีก เดินต่อไปเรื่อยๆก็จะเจอกับที่ซื้อบัตรขึ้นกระเช้า นี่เราก็ซื้อมาเรียบร้อย คนเล่นสกีบางคนนี่ก็จำได้เลยว่าขึ้นพร้อมกันตั้งแต่สถานีต้นทาง แสดงว่าการคาดการณ์ไม่ผิดจริง ๆ ด้วย ใจนึงก็อยากเล่นสกีเป็นมั่งจัง คงสนุกน่าดูเลย กระเช้าที่นี่ก็จะแบ่งให้คนขึ้นไปเป็นรอบๆ ก็เลยต้องยืนรออยู่สักพัก แล้วก็ถึงเวลาที่เราได้ขึ้นไป ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนกันไหม เวลาที่ขึ้นกระเช้าแล้วกระเช้ามันเริ่มออกตัว ใจมันจะวูบวาบนิดนึง โดยเฉพาะตรงที่มันเปลี่ยนอย่างเงี้ย แบบมันวูบลงไป คือเสียวมาก อีกสายตาก็กวาดมองไปที่พื้น มีรอยคนเล่นสกีเต็มไปหมด เขาดูเก่งกันมากเลยอะมาเล่นแถวต้นไม้อะไรแบบนี้ได้ด้วย เนี่ยเวลาผ่านกระเช้าอะไรแบบนี้ใช่ไหม เราจะชอบแอบโบกมือให้เขาไม่รู้เขาจะเห็นหรือเปล่า โหยวิวตรงนี้เหมือนบินโดรนเลย เพราะกระจกใสมากเลยเนียนอยู่นะ detail อะไรบนภูเขาคือเห็นชัดมาก พอเห็นสถานีที่เปลี่ยนสายพานกระเช้า ซึ่งยังคงไม่ใช่สถานีสุดท้าย ก็รู้เลยว่าเราขึ้นมาสูงมาก ก็จะมีคนเล่นสกีบางคนลงไป น่าจะเป็นจุดตั้งหลักการเล่นของเขาแหละ และต่อจากนี้นะคะวิวที่จะได้เห็นกันนั่นก็คือแบบนี้เลย สุดลูกหูลูกตาสุดๆ มองไปทางไหนก็มีแต่เขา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 และเขา ใจนึงก็คิดนะว่าจะทะลุนอกโลกไปเลยหรือเปล่า แต่ก็นะตลกละใครมันจะไปทะลุนอกโลก ก็จะเป็นวิวเขาแบบนี้ให้ฟินๆตลอดทาง
เราก็ถึงยอดของ Glacier แล้ว หนาวมาก
เดี๋ยวเราจะนั่ง iFire Ride ลงไปข้างล่างกัน จะเรียกว่าเป็นกระเช้าก็คงไม่เชิง มันน่าจะดูคล้ายๆลิฟต์มากกว่าที่เอาไว้รับส่งผู้โดยสารขาขึ้นขาลง ที่พีคก็คือมันเป็นที่นั่งแบบ open air แล้วเนี่ย มีที่กันตกแค่เหล็กแท่งเดียวที่อยู่ตรงเนี้ยเสียวมากๆ จะโดนพายุกินก่อนไหมดูดีลมโคตรแรง เฮ้ยแต่พอลงมาแล้วแบบโคตรสุดลูกหูลูกตา ขึ้นมาสูงเสียดพระอาทิตย์ขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมมันถึงแดดจ้ากระทบแบบนี้อย่าลืมพกแว่นตากันแดดมาด้วยนะ Glacier 3000เนี่ยตอนแรกเป็นยอดเขาที่อยู่นอกสายตาแล้วก็ไม่คิดว่าจะมาเลยด้วยซ้ำ คุ้มค่ากับการเดินทางกว่า 3 ชั่วโมงกว่าๆเพื่อมาที่นี่ ซึ่งถ้าวันนั้นนะเราตัดสินใจว่าเออไม่ไปดีกว่า ก็คงรู้สึกพลาดมากๆ ระหว่างเดินเล่นเราก็จะเห็นคนมาเล่นสกงสกีกันเต็มไปหมด ใครที่อยากขึ้นเขาแต่ไม่อยากไปเจอคนเยอะๆ กลัววุ่นวงวุ่นวาย Glacier 3000 คือตอบโจทย์มาก ทุกที่จะเหมือนเป็นที่ของเรา แต่แนะนำนะคะ สิ่งที่ต้องพกขึ้นไป เสื้อกันลมหนาๆ แว่นตากันแดด ที่ปิดหู ผ้าปิดปาก เชื่อเถอะ เตรียมมา ไม่อย่างนั้นอาจจะแข็งแถวนี้ได้
กำลังรอจะเล่นหมา เขาคือตอนแรกอะเกือบจะไม่ได้แล้ว แต่คือเขาใจดีมากเขาบอกว่าโอเค you can walk in and wait แบบดีมาก
และนี่เลยไฮไลท์เด็ดของที่นี่ น้องๆไซบีเรียนฮัสกี้ที่เราจะไปนั่งกันในวันนี้ เอาจริงคือเกือบไม่ได้นั่งแล้วเพราะไม่ได้จองออนไลน์มา มา walk in เอาดวงเข้าสู้ขั้นสุด แล้วก็ได้ขึ้นจ้า การนั่งหมาลากเลื่อนไม่ได้เป็นการทรมานน้องๆแต่อย่างใด แต่กลับกลายเป็นการช่วยน้องๆมากกว่า เพราะถ้าน้องโดนขังเอาไว้ หรือว่าไม่โดนปล่อยออกมาวิ่งแบบนี้ ก็อาจจะทำให้น้องๆเครียดได้ โดยพฤติกรรมของน้องๆไซบีเรียนฮัสกี้เนี่ย ก็จะไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งๆ ชอบออกมาวิ่งเล่น ได้สนุกสนาน และยิ่งที่นี่นะ เขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับสุขภาพของน้องๆมาก 1 อาทิตย์เปิดให้นั่งแค่ไม่กี่วันเท่านั้น แต่ละครั้งที่นั่งเนี่ยก็เปิดไม่เกิน 4 ชั่วโมง ส่วนเวลาที่เหลือน่ะเหรอ น้องก็จะได้ไปพักผ่อน เอาจริง กินดีอยู่ดีกว่าคนซะอีก ส่วนค่าขึ้นอยู่ที่ประมาณ 15 นาที 1,500 บาท จากนั้นเราก็ไปเติมพลังต่อกัน กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ที่เห็นอยู่เขาก็จะเรียกบุฟเฟ่ที่เนี่ยบุฟเฟ่จะไม่เหมือนที่ไทย ก็คือที่เนี่ยจะตักได้แค่รอบเดียวแต่ตักเท่าไหร่ก็ได้
เราก็กำลังมากินข้าวกัน บุฟเฟ่วันนี้ก็คือวิวสวยมาก หลังจากเล่นหมาเสร็จเรียบร้อย เราก็มากินข้าวกัน
นี่ก็จะเป็นอาหารมื้อนี้นะคะ ทั้งหมด 28 ฟรัง แล้วก็มีวิวบนยอดเขา แต่ถ้าที่ไทยอะเหรอ ตักกี่รอบก็ได้ เราก็จะตักแต่ละรอบเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้ เอ๊ะ งงๆไหม ต่อไปเราก็จะไปทำ activity ที่ท้าทายความกลัวตัวเองขั้นสุดยอด กับการพาไปข้ามสะพาน Peak Walk ที่เป็นกิจกรรมที่ห้ามพลาดเมื่อมาที่นี่ โดย Peak Walk เป็นสะพานแขวนที่เชื่อมระหว่างสองยอดเขาเข้าด้วยกัน โดยมีความยาวกว่า 107 เมตรเลยทีเดียว โดยตรงนี้เป็นที่ที่พิเศษมากๆ เพราะเราสามารถมองเห็นยอดเขายุงเฟราแมทเทอร์ฮอน หรือแม้แต่มองบลังได้อย่างชัดเจนมากๆในวันที่ฟ้าเปิด แรกๆที่ขึ้นไปก็ยังไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ เป็นแค่บันไดธรรมดาแล้วก็คนยังเยอะอยู่ค่ะ
พี่โบแข็งแรงกลัวมาก สวยแต่น่ากลัวมากหนูไม่กล้ามองอะไรเลยจ้า จะร้องไห้ มันโยกเหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า เราเนี่ยแหละโยกมันไม่โยก
I'm gonna die กลัวมากนะเนี่ย ขอหยุดก่อนได้ปะ
Well, you looked me in the eyes and you said it, and your face can say it all, so I know you meant it. And if I lose my way, well, I know.
พอมองกลับไปสงสัยว่าตัวเองกล้าข้ามมาได้ยังไง โอ้โห มันสุดยอดอะแต่ยิ่งขึ้นก็แม่แม่อยากจะเรียกหาแม่เหลือเกิน เริ่มปักสั่นขาสั่นค่ะ และพอมาถึงที่เราจะต้องข้ามจริงๆนั่นแหละค่ะ กลับใจตอนนี้ทันหรือไม่ ไม่ไหวค่ะ อยู่นานกว่านี้คงหัวใจวายแน่ๆ จะจำว่าครั้งหนึ่งเคยเอาชนะความกลัวตัวเองมาที่นี่นะคะ อุ้ยเห็นตรงนั้นไหมน้องแบบเป็นรูปหน้ายิ้มด้วยน่ารักภูเขากำลังยิ้มให้เราอยู่ ไม่อยากกลับเลย แต่ว่าต้องรีบกลับเพราะว่าเดี๋ยวกระเช้าปิดก่อน พระอาทิตย์ค่อยๆเริ่มตกแล้ว แสงทองที่กระทบภูเขาสวยมาก บาบุยนะ Glacier 3000 ไว้ค่อยเจอกันใหม่ โอ้โห ตอนลงมาถึงข้างล่างนะ ท้องฟ้า vanilla sky ที่แท้ true ก็เลยเล่นหิมะแถวนั้นฆ่าเวลาไปก่อน อ่ะ ให้เห็นความประทับใจอีกรอบ คือสวยงามจนไม่รู้ลืมเลยจริงๆและใช่ค่ะ มัวดูท้องฟ้าจนเพลิน รถบัสออกไปต่อหน้าต่อตา อุ้ยเห็นพระจันทร์ด้วย คือท้องฟ้ามันค่อยๆเปลี่ยนสีจากสีชมพูกลายเป็นสีม่วง แล้วก็กลายเป็นค่อยๆมืดลงเรื่อยๆ ความประทับใจยังไม่จบแค่ที่ยอดเขา พอที่เปลี่ยนรถเราได้มาหยุดเปลี่ยนที่หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งบ้านเล็กๆน่ารักแสงไฟสลัวๆตอนกลางคืน คือดีต่อใจมากๆ มันสวยจนแบบนึกว่าอยู่ในฝันอะ
ตอนนี้เรากำลังกลับแล้วยังไม่มา ตอนนี้กำลังกลับแล้วโหแบบสภาพผมไม่ไหว หนาวมาก กำลังรอรถไฟที่สถานีเดิม